Edras ความมืดนี้คือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่จะมอบให้เจ้า
อาจารย์ข้าจะปกป้องแสงสว่างนี้ด้วยชีวิต
ที่นี่คือแสงสว่างและความมืดจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง พลังทั้งสองที่ไม่อาจอยู่ร่วมกันต่อสู้และทำร้ายกันไม่รู้จบและเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนหลงไหลมัวเมาในความมืด ข้าจึงสร้างกฎแก่โลกใบนี้ เพื่อสอนให้โอบรับแสงและหันหลังให้เงา แต่ข้าไม่เคยถามเลยว่านั่นคือทางเลือกที่พวกเขาต้องการหรือไม่ ใช่เจ้าสอนให้ผู้คนหวาดกลัวและหลีกหนีความจริงเหมือนกับสิ่งที่เจ้าทำแต่สุดท้ายเจ้าก็ไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป จงดูให้ดี นี่คือบทสรุปที่ถูกกำหนดไว้ระหว่างแสงและเงา การต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไม่อาจเลี่ยงได้จริงๆเหรอ ไร นี่เจ้าเองก็
ขอโทษด้วยอาจารย์ แต่ไม่ว่าแสงความมืดหรือแม้แต่ผู้ถือกำเนิดใหม่
ความมืดหรือแม้แต่ผู้ถือกำเนิดใหม่ ล้วนถูกขับเคลื่อนด้วยความโลภตราบใดที่ความโลภยังคงมีอยู่ความขัดแย้งก็จะไม่มีวันจบสิ้นลงได้ จงรับพลังของข้าเพื่อจบสิ้นทุกสิ่งแล้วเจ้าก็จะได้เป็นอิสระทางเลือกไม่ได้มีแค่นี้สักหน่อย ทุกคนที่อยู่ในสงครามนี้แต่ก็เพียงแค่ต้องการมีชีวิตรอดเท่านั้นเย้ ทุกชีวิตบนแผ่นดินนี้ ล้วนอยากมีลมหายใจต่อไป เจตจำนงแห่งการเอาตัวรอดทำให้เราสู้กัน แต่ก็ทำให้เราเข้าใจกันได้เช่นกัน มาร่วมมือกันเถอะเพื่อกอบกู้โลกที่กำลังจะล่มสลายนี้ เฉกเช่นเดียวกับแสงและเงา เมื่อการต่อสู้สิ้นสุด วัฏจักรใหม่จะถือกำเนิดขึ้น วงจรแห่งแสงและความมืด ในที่สุดก็ได้พบเจ้าแห่งความมืดเจ้าตัดสินใจเลือกแล้วงั้นสินะถูกต้อง จากนี้ไปท่ามกลางแสงและเงา ข้าจะเปิดเส้นทางสายที่สามไปสู่อนาคต